ลูปัสหรือว่าที่เรารู้จักกันก็ SLE ไงซึ่งถ้าหน้าเราอ่ะมีลักษณะเป็นผื่นแดงรูปผีเสื้อ มันก็จะมีลักษณะเป็นปื้นขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบผื่นแดงๆแบบนี้นะให้สงสัยว่าเอ๊ะหรือจะมีภาวะแพ้ภูมิตัวเอง ถ้าจะให้อาการชัดขึ้นกว่านั้นอีกมันจะต้องสังเกตอาการอื่นๆประกอบร่วมด้วยนะคะ เช่นมีภาวะไข้หรือเปล่า ปวดตามกระดูกข้อแบบติดแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ต้องรีบไปเช็คสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการทำนายสุขภาพจากการส่องกระจกดูใบหน้าตัวเองนะคะ ว่ามันมีสัญญาณอะไรบ้างบนใบหน้าของเรา ที่จะบอกได้ว่าเอ๊ะเราอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรซ่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักร่างกายของเราให้ดีขึ้นนะวันนี้มาสังเกตกันอย่างแรกคือใบหน้าของเราเนี่ยนะมันบอกอะไรได้มากกว่าแค่เรื่องของความสวยงาม หรือเรื่องของอายุสังเกตนะสัญญาณที่1นะเขาเรียกว่าถ้ามีอาการตาเหลืองเนี่ยเขาเรียกว่าแบบมันจะมีภาวะอันหนึ่งที่บอกว่าเราเป็นโรคหรือเปล่านั่นก็คือดีซ่านภาษาอังกฤษเขาเรียก jaundice ปกติแล้วเนี่ยเม็ดเลือดแดงในร่างกายของคนเราอะเนาะมันถูกผลิตใหม่ทุกๆวัน เม็ดเลือดแดง1เซลล์เนี่ยนะมันก็จะมีอายุอยู่ประมาณ 3 เดือน แล้วมันก็จะถูกทำลายที่ตับใช่ไหมแล้วถูกทำลายแล้วก็นำเอาวัตถุดิบอะไรเอาไปใช้ใหม่ทีนี้เวลามันถูกทำลายเนี่ยนะมันก็จะมีรงควัตถุเป็นสีเหลืองในนั้นที่มันจะต้องถูกกำจัดไปด้วยตับเราอ่ะจะเป็นตัวกำจัดทีนี้เราจะสังเกตว่าภาวะดีซ่านเนี่ยเราเจอบ่อยในไหนรู้ป่ะในเด็กเล็กๆเนี่ยโดยเฉพาะเด็กที่แบบเกิดก่อนกำหนดนะคะถ้าเด็กเกิดก่อน38 วีคเนี่ยตับมันยังฟังก์ชันไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเด็กที่เกิดก่อนกำหนดมักจะมีแบบตัวเหลืองอะเนาะก็ต้องไปเข้าตู้อบอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันจะต้องให้แบบช่วยกำจัดพวกสารพิษพวกนี้นะคะจริงๆมันก็คือเม็ดเลือดแดงในตัวเรานั่นแหละแต่ว่าในผู้ใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าถ้ามีภาวะดีซ่านเราก็ต้องเล็งไปที่ตับแล้วว่าตับมีปัญหาหรือเปล่าอันนึงที่เจอได้ก็มีภาวะติดเชื้อไวรัสแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบพวกขนส่งพวกน้ำดีต่างๆเช่นอาจจะเกิดพวกนิ่วในถุงน้ำดีก็ได้หรือมีภาวะผิดปกติที่ตับอย่างคนที่แบบดื่มแอลกอฮอล์แบบเยอะๆอะไรเงี้ยนะคะก็เกิดภาวะแบบพวกตับแข็งแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเหล้าก็ไม่กินนะแล้วก็มีภาวะแบบอ้าวตามันเหลืองนะก็ต้องไปเช็คนะคะว่าแบบมีภาวะติดเชื้อหรือเปล่าอันนี้อันที่1อันที่2แผลที่ริมฝีปากเกิดจากอะไรได้บ้างเวลาที่เกิดแผลเนี่ยนะคะมันเกิดได้จากหลายสาเหตุแม้กระทั่งแบบอยู่กลางแดดเป็นเวลานานๆอย่าลืมว่าเวลาเราทาครีมกันแดดส่วนใหญ่เราจะทาหน้าเราแล้วก็จะไม่ปากหรือไม่ก็ทาลิปมันอย่างนี้ใช่ไหมเราไม่ทาครีมกันแดดบริเวณริมฝีปากใช่ปะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปอยู่กลางแดดนานๆมันก็จะทำให้ริมฝีปากเราไหม้ได้ก็เป็นแผลได้อันนี้คืออันหนึ่งที่เป็นไปได้นะแต่ถ้าเกิดว่าก็ไม่ได้ออกแดดกลางแดดนานเลยค่ะนะอันหนึ่งที่เจอ ได้บ่อยเลยก็คือภาวะติดเชื้อเป็นในเรื่องของแผลติดเชื้อไวรัสเขาเรียกว่าเฮอร์ปีสไวรัสนะก็คือเริมนั่นแหละพวกเราเริมเนี่ยมันติดกันได้แบบหลายวิธีมากกินหลอดดูดอันเดียวกันกับคนที่กำลังเป็นอยู่แต่ยังไม่แสดงอาการใครจะไปรู้ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดว่าเป็นเริมนะติดเชื้อพวกนี้ก็ต้องรักษาซึ่งรักษาก็กินยาแต่ว่าพวกนี้มันจะไปหลบซ่อนอยู่ตามปมประสาทต่างๆวันดีคืนร้ายมันก็จะออกมาอีกก็จะเป็นหายหายเป็นหายแล้วเวลาเป็นเนี่ยก็จะมีอาการแบบปวดแสบปวดร้อนเพราะฉะนั้นไม่เป็นเลยดีที่สุดเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องรักษาสุขอนามัยส่วนตัวนะคะอันที่3ปากแตกใครที่มีภาวะปากแห้งหรือว่าปากเป็นขุยเนี่ยก็ต้องเช็คอย่างแรกเลยนะก็คือมีภาวะขาดน้ำเนาะเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำนะคะถ้าเกิดว่าปากแตกแล้วก็ ทาลิปมันนะอันนี้ช่วยได้ถ้าใครที่แบบลิปมันหนูก็ทาประจำน้ำหนูก็ไม่ได้ขาดทำไมแบบเป็นคนที่แบบปากแห้งแล้วปากแตกอยู่ตลอดเวลาก็ต้องเช็คว่าตัวเองมีภาวะเรื่องของภูมิแพ้หรือเปล่านะคะคนที่มีภาวะภูมิแพ้เนี่ยจะเจอว่าปากแห้งแตกอยู่เรื่อยๆได้มันอาจจะเป็นในเรื่องของยาบางตัวก็ได้โดยเฉพาะสเตียรอยด์ข้อต่อมานะข้อที่4ลูปัสหรือว่าที่เรารู้จักกันก็ SLE ไงซึ่งถ้าหน้าเราอ่ะมีลักษณะเป็นผื่นแดงรูปผีเสื้อมันก็จะมีลักษณะเป็นปื้นขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบผื่นแดงๆแบบนี้นะให้สงสัยว่าเอ๊ะหรือจะมีภาวะแพ้ภูมิตัวเองถ้าจะให้อาการชัดขึ้นกว่านั้นอีกมันจะต้องสังเกตอาการอื่นๆประกอบร่วมด้วยนะคะเช่นมีภาวะไข้หรือเปล่าปวดตามกระดูกข้อแบบติดแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ต้องรีบไปเช็คต่อนะ5ถ้าเราลองสังเกตโดยเฉพาะผู้หญิงมีขนขึ้นนะมากผิดปกตินะคะอันนี้พูดถึงใบหน้านะใบหน้าให้ไปเช็คเรื่องของเขาเรียกว่า PCOS อะ Polycystic Ovarian Syndrome นะ PCOS ภาวะที่แบบเกิดซีสที่แบบรังไข่ในผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวเกินหรืออ้วนเนี่ยนะแล้วมีภาวะ PCOS เนี่ยร่วมด้วยเนี่ยนะคะอันนี้ต้องรักษานะเพราะถ้าเกิดว่าเจอว่ามีซีสในรังไข่เยอะๆเนี่ยแบบนี้นะคะมันก็ต้องรักษาเพราะว่ามันมีผลต่อในเรื่องของฮอร์โมนของเราทำให้มีลูกยากถ้าอยากมีลูกก็ต้องแบบรักษาพวกนี้ก่อนอ่ะต่อมาข้อที่6หน้าเบี้ยวต้องแยกกับเรื่องของอัมพฤกษ์ก่อนคืออัมพฤกษ์มันจะเป็นครึ่งตัวทั้งหมดเลยทั้งแขนทั้งขาแต่ว่าลักษณะที่เราจะคุยกันหัวข้อนี้ก็คือมันเป็นแค่หน้าแขนขาไม่เป็นซึ่งอาการพวกนี้นะที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยนะเขานึกถึงโรคอันหนึ่งชื่อว่าเบลพาวซี่มันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสพวกเราซึ่งมันก็ไปมีผลต่อในเรื่องของระบบประสาทคือติดเชื้อไวรัสเส้นประสาทที่มาเลี้ยงใบหน้าถ้าเกิดว่ามันติดเชื้อตรงนี้นะคะมันก็ไปหมดเลยครึ่งหน้าแถบนี้ใช่ไหมแต่ข้างนี้มันก็จะไม่เป็นเพราะว่านึกถึงการติดเชื้อมันก็เป็นอยู่แค่หย่อมเดียวใช่ไหมก็จะมีปัญหากล้ามเนื้ออ่อนแรงปวดโดยเฉพาะบริเวณแบบกรามอะไรเงี้ยบวมนะคะพวกนี้เนี่ยมันหายได้แต่จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-6 เดือนนะสุดท้ายถ้าใครมีปื้นๆสีเหลืองขึ้นบริเวณเปลือกตา อันนี้เขาเรียกว่า xanthelasma มันเป็นคอเลสเตอรอลนะไม่ได้มีอันตรายอะไรต้องบอกก่อน แต่ว่ามันมีสัญญาณนะที่บ่งบอกว่าการที่มันมีแผ่นสีเหลืองขึ้นบริเวณรอบๆตาเนี่ยมันมีความเสี่ยงต่อในเรื่องของโรคหัวใจมากขึ้น อันนี้ 7 ข้อนี้มีใครเป็นข้อไหนบ้างไหมสุดท้ายแถมถุงใต้ตานะจ๊ะหรือตาบวม คือถ้านานๆเป็นทีหรือเป็นบางครั้งบางคราว ถ้าเราไปกินเกลือมาก หรืออากาศร้อนกินเค็ม มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยจะต้องดึงน้ำไว้กับร่างกายมากนะคะหมายถึงว่าถ้ายังไม่ได้อยู่ในภาวะขาดน้ำนะหมายถึงว่าร่างกายปกติดีแล้วช่วงนั้นแบบอากาศร้อนอากาศร้อนเราจะสังเกตแบบเด็กๆเวลาไปวิ่งมาเหนื่อยๆหรือแบบบางทีแบบหน้ามันก็จะดูฉุๆอะไรอย่างเงี้ยนะคือร่างกายมันก็จะแบบว่าเก็บน้ำนะไว้กับร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยใต้ตาก็จะดูบวมๆหรืออย่างคนที่กินเค็มแน่นอนว่าโซเดียมมันดึงน้ำไว้กับเซลล์ร่างกาย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็น loose connective tissue มันก่อกันหลวมๆเนี่ยเวลามีน้ำน้ำก็ไปพูอยู่ตรงนั้น ก็คือใต้ตาเราก็จะบวม คนกินเค็มก็จะสังเกตใต้ตาบวม หรืออดนอนเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนมันก็ทำให้การดึงน้ำเปลี่ยนไปด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เวลาที่แบบร่างกายเก็บน้ำเยอะมันก็จะบวม หรือไม่งั้นก็อีกอันหนึ่งที่เจอก็คือว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อใต้ตานะมันอ่อนแรงลงนะอีกอันหนึ่งนะเรื่องของภูมิแพ้ใต้ตาบวม หรือไม่ใช่ภูมิแพ้แต่เป็นแพ้เครื่องสำอางแพ้น้ำหอมอานะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายนะคะ